สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นไม้รูปทรงเรขาคณิตนะครับ เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ อันนี้ครับ ทรงกลมครับ สีส้มครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับหนึ่ง ทรงกลมสีแดงครับ สอง ทรงกลมสีเหลืองครับน้องๆ สาม อันนี้ทรงกลมสีฟ้าครับ อันที่สี่ ทรงกลมสีเขียวครับ ห้า อันนี้เรามาถัดไปนะครับ อันนี้ทรงอะไรเอ่ยน้องๆ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ใส่ตรงนี้ได้ไหม ใส่ตรงนี้ได้ไหม อ่า ต้องใส่ตรงนี้นะครับ สีเหลือง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สีฟ้า อันที่สอง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีส้มครับ อันที่สาม รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีเขียวครับ อันที่สี่ครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันที่ห้า สีแดงครับ เรามาดูตัวถัดไปครับ อันนี้รูปทรงอะไรเอ่ย รูปทรงสามเหลี่ยมสีฟ้าครับ อันที่หนึ่งครับ อันนี้สีอะไรเอ่ย รูปทรงสามเหลี่ยมสีส้มครับ อันนี้สีอะไรเอ่ย รูปทรงสามเหลี่ยมสีเหลืองครับ อันนี้สีอะไรเอ่ยน้องๆ สีเขียวครับ รูปทรงสามเหลี่ยมสีแดงครับ อันที่ห้าครับ มาที่รูปทรงถัดไปนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมครับ อันนี้สีแดงนะครับน้องๆ หนึ่ง รูปทรงสี่เหลี่ยมสีอะไรเอ่ย สีฟ้าครับ อันที่สองครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมสีเขียว อันที่สามครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมสีเหลืองครับ อันที่สี่ครับน้องๆ อันนี้รูปทรงสี่เหลี่ยมสีส้มครับ อันที่ห้าครับ ใส่บล็อกนี้นะครับ เรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ รูปทรงห้าเหลี่ยมครับ สีเขียวครับ มีห้ารูนะครับน้องๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้ารูนะครับ รูปทรงห้าเหลี่ยมสีส้มครับ สอง รูปทรงห้าเหลี่ยมสีฟ้าครับ รูปทรงห้าเหลี่ยมสีแดงครับ รูปทรงห้าเหลี่ยมสีเหลืองครับ อันนี้นะครับ คุณพ่อซื้อมาให้น้องซัมเมอร์เอาไว้เรียนรูปทรงนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องสีด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกการจัดรูปทรงต่างๆนะครับ อันนี้คุณพ่อก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ คุณพ่อก็ซื้อจากใน Shopee มานะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดติดตามช่องน้องซัมเมอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ